ลดดะลดความเดินช้าอีก
เออหัวเราะอะไรกันวะ มีอะไรตลกเหรอ เรื่องอะไรตีนไม่ได้ เหี้ยอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่อยู่อยู่
คนมาเรียกอีก ผมจะมาเอายาแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่หมดละ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยได้เยอะนะคุณโอมไม่เยอะกว่าอีก อุตส่าห์ยี่สิบหกเคยังเจอสามสิบห้าเคอีกเหรอ เฮ้ย คนนี้ คิดจะวางแล้วเราอ่ะคิดจะวางแล้ว
เราเมื่อกี้ได้ยินไหมคุณเบนเขาบอกว่ามีคนมาส่งยาด้วยแหละ
เออใช่ไม่ดีนะเฮ้ย
พี่ ตลาดเนี่ยทุกคน
มีคนมีคนเล่นยาแล้ว
เฮ้ย
จบสามจบจบจบ tier สี่ daily ผมขอไปนี่ก่อนนะพี่คิว
ไปเสพยากับเขาเหรอ
เอาไม่ใช่ไปซื้อของไปซื้อของซื้อลูก
ไปเสพยา
โอเค
พริกหน่อย ด่วนๆเลยด่วนๆเลยขอ fastest เลยสามอีกสองด้าน fastest เลย
ได้ได้
ได้เลย
ฟ้าฟ้าฟ้า
เอา มายังคนส่งยาผมเด็กส่งยาเด็กส่งยาผม
ยังเลย
มาแล้วปะ
ดาวเด็กส่งยามาแล้วเหรอโอ้ไม่ดีนะเรานี่ อาศัย ทำแบบนี้นะไม่ดีนะส่งยา เด็กส่งยาเนี่ยแท็กหัวก่อน
ชุดตรวจโควิด เอาไปส่งเขา
เด็กส่งยาต้องแท็กหัว
เฮ้ย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาไหม
โหหลบ
ไม้ไม้ไม้
ไม้ไม่ขาดนะเมจเมจไม่ตกเลยอะ
ไอ้พี่คิว พอพี่คิวพี่คิวไม่ต้องเอาสตาร์มานะผมจะกด
ถ้าไม้
ให้ได้ตลอด
เจ
ไปกดนะ
พี่เจทำไมไม่ขาดก็เฉาะดอกละเจ็ดหมื่นเลยนะ
อืม
ดูดิ เชี่ยโอเวอร์ที่หาย in love in love กับบิวนี้มาก ยอดพี่เจ ซื้อเราประเทศไทย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย แสบซ่านถึงสวง ในนะ กดให้แล้วกดให้แล้ว ซีซีให้ หมดคิวอุ้ยไม่โดนได้ไงวะมันไอ้นี่มาก่อนวับ
ไป
ว่าประเทศไทยโอ้โห sorry sorry
พอเป็นอย่างดอกคนนอกสายตาสาวว่าไงจ๊ะ โอเคครับ ไม่
ขอวงนี้แล้วกันใกล้
อ่าโอเคใจให้
ๆนะ
มันก็นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจมาไง
นี่โวขับไม่ไม่อยู่
พี่เจมาทำไมเนี่ยเจใจร้าย
โอเคถึงนู้นแล้วเดี๋ยวของคุณเบนเราเด็กส่งยาเราอุ้ยล้มเลยนั่นเด็กส่งยาไม่ดูแลนะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตื่น
อืมอืมอืม อันนี้ไม่ซีซีเดอร์ผมอ่ะ พี่คิวไม่ต้องเอา staff มาเลยก็ได้นะความจริงหรือไอ้พกมาบ่อยเพราะว่าผมโคตรไม้ให้อยู่
ไม่ได้ อาชีพมันคือ staff เป็นหลัก
อ๋อ เออเออ เออ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนตาย
หน้าที่ของกิวคือต้อง chain staff ให้ได้ ตลอดท่าสี่ของ staff อะนะ
โห
สี่ที่เป็นไหม
ดูดิ พี่เจผมไม่เคยแซงคุณโอมได้เลยนะดูดิดูตอนดู damage ตอนนี้ก็แซงคุณโอมขึ้นมาแบบเยอะแหละ
ก็ไม้ไม้
เพราะว่าไม้มันไม่ขาด แต่ว่าคุณโอมง่วงอยู่ นี่แรง ถึงจะช่วงแวบๆแต่รู้สึกแบบเนี่ยมันมันมันแรงมากเลยมันแรงผิดหูผิดตา
คน บิวอะไรอะ
มันไม่เคยแรงขนาดเนี้ย
power หรือว่าคอนดิ
power เลยครับพี่คือมันปกติมันเฉาะได้แค่สี่หมื่นไงแต่ตอนนี้ผมเฉาะได้ขึ้นเป็นเจ็ดหมื่นเลยอะแบบโอ้โห
อุ้ยล้มอะไรวะเนี่ย
แล้วมันขึ้นเรื่อยๆสามทีหนึ่งสองสามเจ็ดหมื่นหนึ่งสามเจ็ดหมื่น
อ้าวลืมดูเจโทษ ไม่ได้ฮิวให้เลย
โอเคเสร็จ
โอ้ย มันผลักออกวงเน่าอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย go go go
ได้พี่ผมจะไปช่วยพี่เองไม่ต้องกลัวนะ
วงเดียววงเดียวลุกแล้ว
ผมจะมานอนให้ให้พี่ชุบเอง
อืม
เสร็จติดเสร็จติด damage
เอ้าล้มเฉยเดี๋ยวนะ
โดนอะไรโดนอะไร
นั่นแหละ
ปิงก็เปล่า
ตื่นเลยตื่นเลยตอนนี้ตื่นเลย
สกิ้งเหรอหลับแน่นอน
โอเค ผมตื่นไปแล้วนี่ อืมไม่อะไร โอ้โหเชียอะไรเนี่ย สามล้านห้ามา